สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ก็เป็นอีกมื้อที่สองเด้อพี่น้อง สำหรับ การตกของฝน กำลังตกมาอย่างแห้งพี่น้อง กำลังตกมาอย่างแห้ง ด้วยก้อนเมฆหรือว่าก้อนขี้ฟ้าอย่าง อย่างใหญ่เนาะพี่น้อง สำหรับด้านทิศใต้นี่ ตกหนักเลยพี่น้อง เบิ่งจาก ประกายฝนพี่น้อง ค่อนข้างที่จะตกพอสมควร บึมบัมบึมบัมลงมา ถือว่ามื้อนี้ได้รายงานสภาพอากาศให้พี่น้อง เป็นมื้อที่สองติดกัน มืดมาอย่างหนักเลยล่ะพี่น้อง เอาสภาพการ มารายงานสดๆให้พี่น้องเบิ่ง มืดในทุกๆด้านพี่น้อง สำหรับฝนในขณะนี้ ฝนกับลมก็เป็นของคู่กัน ก็ให้พี่น้องระมัดระวัง อยู่ในร่มเด้อพี่น้องอย่าไปอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ เบิ่งแยงสุขภาพ บ่ว่าเจ้าของ บุตรหลาน แล้วก็ผู้เฒ่านำ โอ้ด้านนี้ตกหนักแฮงพี่น้อง เสียงฝนจากๆเลย เสียงฝนอย่างอย่างหนัก ก็เริ่มกระจายมา เป็นระลอกระลอกพี่น้อง พี่น้องน่าจะได้ยินเสียงฝนอยู่เติบพี่น้องพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ก็ได้มารายงานสภาพอากาศให้พี่น้อง เบิ่งเป็นมื้อที่สองพี่น้อง บ่มีหยังหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ